สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube ของผมครับ ผมจะเอาไอ้งั่งอีกหนึ่งพิมพ์มาให้ชมนะครับผม เป็นงั่งอุดกิ่งนะครับ <coughs> ไอ้งั่งตาโปนนะครับผม เนื้อทองดอกบวบนะครับ สำริดทองดอกบวบโบราณนะครับ ยุคต้นเลยนะครับองค์นี้ <coughs> ชำรุดไปบ้างครับผม มีอุดกิ่งนะครับผมดูเนื้อหานะครับของกิ่งใต้ฐานเนี่ยครับ สภาพขอบเรียบมน มีรอยตะไบหยาบๆนะครับ แต่ อาจจะสึกไปบ้างนะครับ จากการใช้งานเขา นี่ครับ นี่ไอ้งั่งตาโปนนะครับผมอุดกิ่ง ตาโปนนี่เขาบอกว่านะครับตามตำรา มันจะสร้างมาก่อนในพวกตาแดงนะครับผม แต่ก่อนยังไม่มีตาแดงนะครับ เป็นงั่งหน้าลิงแบบนี้นะครับ หน้าลิงหลังยัน จะมียันนะครับ แต่มันไม่ค่อย มันจะไม่เห็นนะครับ เพราะเขารัดเชือกไว้นี่ครับ มียันหลังยันนะครับผม นี่ประมาณ100 ปีได้ครับ ถึงแน่นอนครับจากสภาพโลหะที่ผม ดูนะครับผม ดูตามสไตล์ของผมเองนะครับ จากที่เคยสัมผัสมาครับ เดี๋ยวแล้วสั่นกิ่งให้ชมนะให้ฟังนะครับ ครับกิ่งดังเลยครับ กิ่งดังเพราะมากครับกิ่ง นี่ครับมีกิ่งนะครับผม พวกนี้จะเป็นสายเสน่ห์นะครับ สายเสน่ห์ ชู้กามคุณนะครับ เจ้าชู้กามคุณอะไรดึงดูดเพศตรงข้ามประมาณนี้นะครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองเพศนะครับ เสริมดวงด้านเสน่ห์นะครับ ของพวกนี้ แล้วก็ป้องกันพวกคุณไสยต่างๆนะ ถ้าเราเคยติดตามไอ้ พวกที่ทำ ประวัติเกี่ยวกับงั่งนะครับก็จะเล่าถึงไอ้พวกงั่งตาแดงเยอะกว่านะครับ นะเขาจะสร้างความพิเศษให้กับพวกตาแดงนะครับ เด่นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ที่จริงแล้ว ใน หลักของพระงั่งก็คือ พวกด้านป้องกันคุณไสยนะครับเนี่ยเด่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเสน่ห์มหานิยมอยู่แล้ว ไม่ว่าพิมพ์ไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ต่างกัน แต่คนจะชอบเรียกแต่ไอ้งั่งตาแดงคนก็เลยนิยมงั่งตาแดง แต่ที่จริงแล้วไอ้พวกตาโปนมันจะสร้างมาก่อนนะครับเป็นยุคต้นๆเลยครับดูเนื้อหาครับ <coughs> แล้วผมจะส่องให้ดูเลยครับ ดูสภาพโลหะครับ เก่าแค่ไหนครับ เนี่ยครับคราบสนิมที่ขึ้นตามซอกต่างๆ ผ่านการใช้งานมัน จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ หลายชั่วอายุคนนะครับ นี่ครับ มีเกล็ดกระดีครับองค์นี้ผมไม่ได้แขวนเลยนะครับ เกล็ดกระดีมันยังขึ้นนะครับ สภาพโลหะมันเก่ามากนะครับมันโดนสัมผัสมานาน หลายร้อยปีครับเป็นเม็ดนี่เม็ดเล็กๆนะครับ เม็ดเล็กๆกล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ขออภัยนี่ครับชัดแล้วนี่ครับ นี่สภาพเกล็ดกระดี ที่ขึ้นตามองค์นะครับ รอยคราบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับจากเหงื่อใคร มันต้องมีให้เห็นนะครับ เกศอาจจะหักไปบ้าง เนี่ยเป็นโลหะที่บางมาก เราดูจากรอยทะลุตรงเกศได้ครับ นี่โลหะบาง บางจนไปถึงเกศ นี่ยันนะครับ ผมไม่อยากจะแกะเชือกออกครับเพราะเขารัดมาแบบนี้ จากเจ้าของเดิม มีติดแปะทองด้วยนะครับ นี่ความสวยงามนะครับผม ดูใต้ฐานได้เลยครับนี่ครับเรียบมนนะครับไม่มีคม เพราะมันโดนสัมผัสมานานนะครับนี่เรียบมน ฐานอุดกิ่งเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเนี่ย เป็นเนื้อเดียวกัน โลหะจะเป็นชนิดเดียวกันนะครับ รอยตะไบเล็กๆรอยตะไบหยาบๆตะไบโบราณนะครับ เนี่ยครับการพิจารณาของผม ดูจากสภาพความเป็นจริงนะครับรอยทะลุนะครับ ไม่ทราบว่าโดนยิงหรือเปล่านะครับ <laughs> มีรอยยิงนะ เขาคงอยากได้แบบว่า คงกระพันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันหายากครับงั่งที่ปืนยิงไม่แตกปืนยิงไม่ออก ส่วนมากจะเป็นพวกเสน่ห์มากกว่าครับเสน่ห์ชู้กามคุณ อะไรประมาณนี้เยอะครับ พวกงั่งอุดกิ่งจะเด่นไปทางด้านนี้มากกว่านะครับ นี่นะครับตาโปนยุคต้นนะครับ เนื้อสำริดทองดอกบวบนะครับเนี่ย นี่ หายากนะครับเนื้อแบบนี้ องค์นี้เก่าถึงยุคนะครับ ได้มานานแล้วครับแต่ไม่ค่อยมาทำคลิป ถ้าใครสนใจก็ทักทางเฟซขุนดากได้นะครับผม อันนี้เอามาให้ชมคร่าวๆที่ได้มา นานแล้วครับ นี่ มีกิ่ง ก็ดังเพราะนะครับเนี่ยของแท้กิ่งดังเพราะ ไม่ดังกิ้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 งนะครับดังกิ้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 ง นี่ครับ นี่ เพื่อนพี่สนใจทักมาคุยกันได้ครับใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ ขอเอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ